มันไม่ได้ดีได้ทุกตัวไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกตัวแต่ต้องทำ
อืม อืม อืม
นะอันที่หนึ่งนะครับสองคือแม้กระทั่งกระบวนการนำเสนอคือคูหาการออกแบบคูหาถ้าเรามองย้อนไปเมื่อ
อืม อืม อืม
ยี่สิบ ปีก่อนเมืองไทยงานแสดงสินค้าส่วนใหญ่ใช้คูหามาตรฐาน
ผมจำได้ผมเป็นพวกจัดรุ่นแรกๆศูนย์เศรษฐกิจอะ
ครับเป็นเป็น
ตั้งโครงเสร็จคนเอาของมากอง
ใช่ครับ ก็เอาของมาใส่เท่านั้นเองซึ่งมันก็ไม่เกิดความหลากหลายไม่เกิดความ
อืม อืม
เราเรียกว่า impact คือความดึงดูด
อืม
นะแต่เราเรียนรู้ว่าวิธีการนำเสนอต่างหากก็เป็นตัวหนึ่งที่ draw ความสนใจของลูกค้าต้องมาคือเพราะฉะนั้นเราบอกว่า
โอเค มันก็ต้องคิดภาพทั้งหมด
คือจริง
สมาคมก็จะช่วยแนะนำตรงนี้
ในกรอบรวมก็คือว่าอย่างนี้ครับผมกับเรียนว่าเรามีข้อแม้ด้วยเหมือนกันในใน criteria ของการเป็นสมาชิกก็คือว่า
อืม อืม อืม
เวลาออกงานเนี่ยห้ามใช้บูธมาตรฐาน
อืม
ต้องออกแบบบูธของตัวเองขึ้นมาเอง
อ๋ออันนี้มัน
นี่นี่คือ criteria ที่
เป็นการช่วยกันผลัก
ฮะเป็นแบบว่า
ให้มันทำ
ลองนึกภาพว่าแต่แต่เดิมผมถึงได้กลับเรียนว่าแต่เดิมเรามีสิบบริษัทเท่านั้นเองที่ที่เล่นด้วยกับเงื่อนไขตัวนี้
อืม อืม
แต่ปัจจุบันมีอยู่เก้าสิบเจ็ดบริษัทเพราะทุกคนเห็นผลแล้วไงฮะว่า
อืมมันได้ผล
ถ้าทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือ
อืม
นำเสนอของที่มีดีไซน์อันนั้นทุกคนทำได้อยู่แล้วแต่วิธีการนำเสนอต้องสร้างคูหาให้น่าสนใจด้วย
อืม โอเคสองแบบอืม
นั่นคือ ในส่วนสมาคมเราทำอะไรได้บ้างที่จะเป็นตรงนี้เราเหมือนกับเป็นช่วยเป็นพี่เลี้ยงไกลๆ
อืม
ก็คือว่า ถ้าสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ที่อยากจะทำตรงนี้แต่ยังไม่มั่นใจว่ามันใช้ได้หรือยังเลยเราช่วยเราให้คำแนะนำปรึกษากันได้เราก็ไป
อืมอืม อืม
ปรึกษากับทางสมาคมนักออกแบบเรื่องต่างๆ
อืม
เอ็ม ไอ ที มาช่วยกันได้
เราก็อยากให้ทุกคนโตเหมือนกัน
ครับ
มันจะได้มันจะได้ไปด้วยกัน
ครับนี่คือเหตุผลที่ในการสร้างสมาคมดีไซน์ขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นปัจจุบันถ้าอย่างในงานแฟร์ที่เราออกอย่างงานบิ๊กนะครับ
ใน อ่าฮะ อ่า งานบิ๊กอ่าฮะ
ฮะก็จะกลายเป็น design hall ขึ้นมา
อืมอ๋อเอาส่วนของ
แต่
design hall
ครับแต่ในอนาคตนะจริงๆต้องกราบเรียนว่าที่เราวาดฝันไว้เนี่ยเราอยากให้งานบิ๊กทั้งหมดเนี่ยเป็น
ฮะ เออ เออ
design hall ด้วยซ้ำครับถ้าเป็นไปได้คือหมายว่าทุกๆทุกๆ
อ๋อทั้งหมดเลย ฮะ
hall เลยของของ
ฮะ
pavilion ของคนไทยที่ไปอยู่เนี่ยแล้วไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยในอนาคตที่ไปออกเมืองนอกต้องมีหน้าตาบูธออกแบบหมดไม่เลือกการใช้บูธคูหามาตรฐานไป
อืม อืม
สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนคืออย่างที่ผมเรียนไปแล้วถ้าทุกคนคนละไม้คนละมือช่วยกันตั้งแต่รากหญ้าผู้ผลิตพยายามทำของให้ดี
อืม อืม ทุกคนก็จะได้หมด
สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพลักษณ์ว่าโอ้โหประเทศไทย
อืม
ผลิตสินค้ามีฝีมือนอกจากมีฝีมือมีดีไซน์มีดีไซน์นำเสนออย่างมีชั้นเชิงอีก
อืม อืม อืม
ภาพลักษณ์ก็เกิดขึ้นกับตัวสินค้าไทย
สมาคมนั่งคุยกันมาว่าปัญหาอุปสรรคข้างหน้ามันจะเป็นไง
จริงๆมันมีอยู่ตลอดนะครับพี่ปุ้มครับตามตามสถานการณ์ของทางเศรษฐกิจอย่างเช่นยกตัวอย่างล่าสุดง่ายๆสิ่งที่เกิดขึ้นเศรษฐกิจชะลอตัวต้องยอมรับใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม อืมอืม ค่าเงิน
ค่าเงินบาทที่แข็งตัว
แข็งตัวฮะ
อะไรต่างๆทุกอย่างนี่มันมันก็ต้องทำนี่คือเหตุผลที่เราต้องต้องต้องรวมตัวกันเป็นสมาคมขึ้นมา
อืมอืม
ก็คือช่วยกันเป็นส่วนกลางในการที่จะประสานกับทางภาครัฐ
อืม อืมอืมอืม
นะครับดูว่าอย่างกระทรวงพาณิชย์เองนะครับจะมี
เออ ช่วยอะไรได้บ้างคุยกันอืมเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้ก็สำคัญ
นโยบายอะไรช่วยเหลือได้บ้างครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดผู้ประกอบการใหม่เนี่ยที่สู้สู้กันมาอย่างโยธกาสู้มาคนในสมาคมสู้กันมาเนี่ย ไอ้ความท้าทายไอ้อุปสรรคพวกเนี้ยบางทีมันรับไม่ได้เหมือนกับคนที่ประสบความสำเร็จแล้วอ่ะ
อ๋อแต่ก็อย่างที่ผมเรียนถ้าถ้ามองในมุมย้อนกลับไป
อืม
ก็ต้องเข้าใจว่าแต่ท่านก็โชคดีไงถ้าท่านเป็นมือใหม่ที่ มาเกิดขึ้นหรือก่อตั้งบริษัทขึ้นในยุคที่มันมีองค์กรเหล่านี้เข้ามาช่วยเหลือรองรับอยู่แล้ว
อ๋ออ่ะคนพวกนี้ก็จะช่วยกัน
ก็ apply ซะเป็นสมาชิกกันซะ
อ่า อืม
นี่คือที่เราพูดว่าเราเชื่อในความ การรวมตัวกัน
อืมอืม
รวมตัวกันแล้วอะไรที่บริษัทอื่นเขาเคยเรียนรู้จากปัญหามาแล้วท่านจะได้ไม่ต้องเจอ
อืม อืม
ในขณะเดียวกันรวมตัวกันซะอะไรที่มีการรวมตัวกันเพื่อไปขอภาครัฐเพราะภาครัฐไม่สามารถช่วยเอกชนเป็นรายบุคคลได้
อืม
แต่ถ้าเป็นผ่านทางสมาคมทำได้เพราะงั้นเนี่ยท่านเป็นผู้ประกอบการมีความสามารถมีความตั้งใจจริงแต่มีปัญหาอะไรอยู่มาคุยกัน
อืม อืม อืม
ผมไม่ได้พูดถึงเฉพาะสมาคมของ ดี เอ็น โอ เท่านั้น
ทุกทุกสมาคม
ทุกๆสมาคมมีการรวมตัวกันก็เพราะแบบนี้
ใครใครอยู่ในผลิตภัณฑ์ไหนผู้ประกอบการยังไงเนี่ยก็ควรจะเข้ารวมเป็นสมาคมซะ
ครับ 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 ครับแต่กลับเรียนเสริมนิดนึงก็คือว่าอย่างในกรณีของงานบิ๊กเนี่ยซึ่งประกอบด้วย
เออ อืม
ทั้งหมดนี้มีอยู่เจ็ดสมาคมนะครับ
อืมอืม
ที่จะเป็นของตกแต่งบ้านทั้งหมดเนี่ย
อืม
ปัจจุบันด้วยความที่เราไป เชื่อเราทุกคนค่อยๆจะเชื่อในเรื่องที่ว่ามันต้องรวมตัวกันถึงจะอยู่รอดพูดง่ายๆแล้วก็รับความช่วยเหลือจากภาครัฐได้อย่างเป็นรูปธรรมนะฮะ
อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม
เราก็เริ่มมีการรวมตัวกันจดทะเบียนเป็นสมาคมผลิตภัณฑ์ไลฟ์สไตล์
อ๋อให้ชัดขึ้นไปอีก
ซึ่ง ใช้ชัดขึ้นไปก็คือว่าสินค้าไลฟ์สไตล์เพราะมันมันครอบคลุมกว้างมากเลย
อืม
นะครับในงานในงานบิ๊กถ้าถ้าหลายๆท่านที่ได้มีโอกาสไปก็คงจะทราบว่ามีรวมไปกระทั่งถึงถ้าถ้าทั้งเจ็ดสมาคมตั้งแต่กระถางปลูกต้นไม้อะไรไป
ฮะ เอออืม
ยันกระทั่ง พลาสติกนะฮะถ้วยถ้วยเมลามีนหรืออะไรต่างๆทั้งหมดเลย
อือฮึ อะไรทุกอย่างเลยมันทุกอย่างมันอยู่ในไลฟ์สไตล์
ยันเครื่องเขียน เครื่องใช้สำนักงานก็อยู่ในไลฟ์สไตล์หมด
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารวมตัวกันตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันถึงจะเกิดแรงส่ง
อืม
แล้วเวลาภาครัฐเวลาเขาจะช่วยเขาให้ความช่วยเหลืออนุอะไรมันก็จะเกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น
เป็นรูปธรรมไปต่างประเทศด้วยกันไหม
คือเรามีการรวมตัวกันของสมาชิกแน่นอนว่า
อืม งานแฟร์ต่างประเทศดีไซน์เป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ผมผมเรียนอย่างนี้ครับต้องต้องบอกก่อนว่า
อืม
อย่างของเราเก้าสิบเจ็ดบริษัทเนี่ยนะครับแน่นอนว่าไม่ไม่ไม่สามารถจะเอาทุกๆคนไปออกในทุกๆแฟร์ได้กัน
อืม อืมอืม
เพราะว่าสินค้ามันจะมีหมวดกลุ่มที่เหมาะกับแต่ละแฟร์เหมาะกับกลุ่มหนึ่ง
แต่ละแฟร์ไม่ไม่แตกต่างกันไปอืม
ใช่ครับอย่างล่าสุดเราไปที่งานที่เพิ่งกลับมาเมื่อเดือนกันยายนนะครับก็คืองาน
อืม
Maison Objet
อืม
ที่ปารีสนะฮะที่ฝรั่งเศสซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นงานแฟร์ที่สวยที่สุดในโลกและเป็นเหมือนกับมีอิทธิพลมากที่สุดในโลก
อืม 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 อืม
ในวงการของการออกแบบสินค้านะครับเราก็มีการรวมตัวกันไปอย่างเช่นนี่ก็เช่นเดียวกันถ้าไม่มีการรวมตัวเป็นสมาคมเราก็ไม่สามารถของงบสนับสนุนจากทางรัฐได้
อืม อืมอืม
นะฮะหรือนี่นี่นี่คือส่วนหนึ่งละนะครับสิ่งหนึ่งที่ได้คือนอกจากไปขายของแล้วเราได้ไปเรียนรู้อย่างที่ผมเรียนพูดไปตอนต้นว่าเราไปรู้ว่าต้องทำของทิศทางไหนถึงจะขายได้
อ่ะ อืม ไอ้แฟร์พวกเนี้ยช่วย
ตัวนี้เป็นเป็นข้อมูลจริงซึ่งไม่สามารถ นั่งดูอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวไม่สามารถทราบได้
ได้ไปจับของเขาได้ไปคุยกับเขา
นั่นครับเพราะว่าเราดูอินเทอร์เน็ตเราเห็นภาพหน้าตาเฉยๆแต่ไปดูของจริงเราจะรู้ว่า
อืมอืม
finishing ต้องเป็นแบบนี้การเข้าการจบงานหรือขนาดสัดส่วนพื้นผิวสัมผัส
อืม
หรือบางอันต้องมีกลิ่นมีอะไรมันเป็นแบบไหน
อืม
ถึงจะถูกกับรสนิยมของเขา
อืม
แล้วเราก็เอามาปรับปรุงจากของที่เรามีอยู่เนี่ย
อืม
เช่น อย่างที่ผมเรียนมาตอนต้นอย่างกรณีของอลันยิกใช่ไหมครับ
อืม อืม
ทำได้แต่แบบนี้ แล้วก็ finishing ตีเหล็กดำๆ
อืม
ถ้าเอาเอาแต่เดียวกันมาขัดให้มันเป็นเงาซะ นะฮะแล้วลมด้านอีกสักทีหนึ่งแล้วทำให้ไซส์ถูกต้องกับเขากลายเป็นเครื่องใช้โต๊ะอาหารแทนที่จะขายได้เป็นบาททีละใบเขาขายเป็นชุด
อืม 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 อืม
tableware ได้ทีละเป็นเซตอย่างนี้เป็นต้น
อืมอืม
นี่คือเกิดจากกระบวนการที่เอาของต้นทางไปดูที่ปลายทางว่าความต้องการเขาคืออะไร
อืม อืม
นะครับ นั่นคือในส่วนของงาน Maison Object Fair ที่ปารีสหรือล่าสุด
อืมอืม
อีกอันหนึ่งเมื่อเมื่อตอนกลางปีที่เราไปคือเราก็เอาอีกกลุ่มหนึ่ง สิบสอง บริษัทนะครับของสมาชิกไปที่งาน
อืม
ไอ เอฟ เอฟ เอส ที่สิงคโปร์
อืม
นะครับซึ่งเขาก็อย่างสิงคโปร์เนี่ยเป็นตัวอย่างอันหนึ่ง แต่เดิมเนี่ยเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยงานเขาเล็กมาก เขาต้องมาอาศัยอยู่กับงานเราด้วยซ้ำไป
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยความจัดการด้วยการจัดการที่เขานั้นแล้วประกอบกับประเทศเราเองโชคร้ายที่มี
เออ พอดีจังหวะที่เราสะดุดนิดนึงอืมอืม
มีมีเหตุการณ์ภายในใช่ไหมฮะเขาก็เลยแซงเราไปละ
อืม
เนี่ยเขาก็จัดการอะไรต่างๆ แล้วเขาก็เอาสินค้าของไทยเราเองเนี่ยไปเป็นตัว magnet ไปช่วยโปรโมทอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อแต่เราก็ได้ประโยชน์จากตรงนั้นอืมอืม
นะครับเนี่ยจะ ใช่ครับจะทอเนี่ยกลุ่มที่เราไปเนี่ยเขาชูพวกเราขึ้นมาหมดเลย
อืมอืมอืม
เขาจัดโซนขึ้นมาของเราเรียกว่า D Space ด้วยซ้ำมันคือ Design Object Space
ฮะ อืมฮึ
คือแต่อย่างที่ผมเรียนถ้าถ้าเราเปลี่ยนกระบวนการคิดนะถ้าแต่เดิม เรามัวแต่คิดกันว่าเอ้ย ทำไมต้องไปช่วยงานเขาให้ดีขึ้นแล้วงานเรามันแย่ลงหรืออะไร
อืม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 
ผมว่ามันไม่มีประโยชน์คิดอย่างนั้นต้องคิดว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้นทุกคน
อืม อย่างอย่างคุณสมชายบอกมันเป็นโลกเดียวกันแล้วแล้วมันเป็นภูมิภาคเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเราไปด้วยกันมันก็ได้ทุกคน
ใช่ครับ อย่างเนี้ยอย่างกรณีที่เราไปสิงคโปร์เราบอกว่าเราไปแต่มีข้อแม้ว่า
อืมอืม อืม
เดี๋ยวตอนงานไทยอย่างในงานบิ๊กที่เราเข้าไปเป็นกรรมการร่วมจัดงานด้วยเนี่ยเรามีนโยบายว่า
อืม
ในเร็วๆนี้เนี่ยนะฮะเราพยายามถ้าเรารวมตัวกันจดทะเบียนสมาพันธ์เสร็จเรียบร้อย อันนี้ขึ้นแน่ๆกระบวนการเปลี่ยนแปลงก็คือยกระดับของงานบิ๊กเองให้เป็น international fair มากขึ้น ต้องมี international fair เอ่อ international hall
อืม
ซึ่งก็จะมีที่ตกลงกันหมดเรียบร้อยรวมทั้งจากทางสมาคมของทางสิงคโปร์ทางอินโดนีเซีย จีนส่วนหนึ่ง จีนก็อย่างที่บอกอย่าไปกลัวว่าเขาจะมามาครอบเรา เราเอาเฉพาะของที่เขามาเสริมเรา
อืม
นะฮะของที่เราไม่มีแล้วเขามีเอามาเสริมกัน
อืม ก็สู้กันไป
ครับ
นี่ท่านผู้ชมบอกว่าแหมคุณสมชายพูดเนี่ยเชื่อแล้ว แต่ในบ้านไม่เนี่ยทำผลิตภัณฑ์มาทั้งตามไม่มีคนไหนออกแบบเป็นเลย
ครับ
ทำยังไง
คืออย่างที่ผมเรียนครับพี่ฮะ
หรืออยากหรือไปเรียนออกแบบได้ไหม
ไม่จำเป็นคือไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำอะไรทุกอย่างแล้วนับหนึ่งใหม่หมด
<laughs> อ่า
อันนึงนะผมยังผมอยากจะฝากเรียนไว้ก็คือว่าที่เราพูดไปตอนต้นว่าทำไม
อืม อืม
ญี่ปุ่นก็ตามนะครับ อิตาลีก็ตามนะครับ
อืมอืม
พวกเนี้ย บริษัทที่เขาทำหรือเจ้าเก่าแก่ที่เขาทำของมาเป็นร้อยปีเขาอยู่ได้
อืมอืมอืม
แล้วก็มาเป็น inter branding ได้
อืม
เพราะว่ากระบวนการเขามีตัวที่ต่อยอดกันได้หมด
อืม
ซึ่งผมอยากเห็นตรงนี้ในเมืองไทย เพราะเมืองไทยเองจริงๆมีความหลากหลาย
อืม อืม
แปลว่าอะไร มีสินค้าต้นทางแล้ว แต่ไม่มีการพัฒนารูปแบบ
อืม
มันมีหน่วยงานตรงไหนบ้างไหมมีสมาคมออกแบบของเมืองไทยมีการลิงก์งานกันหรือยัง
อืม อื ม
แล้วมีหมดทุกสมาคมนะฮะแต่ปัญหาคือการจัดการ
อืม ก็ต้องลิงก์กันเข้ามา
ไม่ค่อยไม่ค่อยมาลิงก์ขึ้นมา
อืม
กรมส่งเสริมการส่งออกส่วนหนึ่งของกระทรวงพาณิชย์มีหน่วยงานที่การพัฒนาตรงนี้
อืม อืม อืมเขาให้คำแนะนำอยู่
เด็กเหล่านี้
อืม
ได้รางวัลระดับโลกในการออกแบบในระดับเอเชียไม่ต้องพูดถึงเขาก้าวหลายๆเจ้าก้าวไประดับโลก
อืม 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 อืม
แต่กลับมาแล้วไม่ได้ทำอะไรให้ผู้ประกอบการที่ไม่มีดีไซน์ทำอย่างไรให้คนสองกลุ่มนี้มาเจอกัน
อืม อ่าต้องช่วยกัน
ลองนึกภาพว่าถ้าเป็นถึงตรงนั้นได้ทั้งหมด แล้วทุกๆบริษัทในเมืองไทยทำแบบนั้นหมดหรือบริษัทใหญ่ๆเอาเอาเฉพาะที่มีกำลังก่อนก็ได้ทำแบบนั้นหมด
อ่า อ่า อ่า
ประเทศเราก็จะก้าวโดยภาพรวมขึ้นไปอีก
ถ้าเกิดมีลูกอยู่บอกอยากให้ไปเรียนดีไซน์คุณ สมชายแนะนำไหมควรจะเรียนอะไรเนี่ยเด็กสมัยนี้
คือคือผมผมกราบเรียนว่าจริงๆแล้วเอ่อถ้าถ้าเป็นเรื่องของเอ่อการเรียนการสอนเนี่ยนะฮะปัจจุบันเนี่ยผมยังเชื่อว่าดีไซน์ไม่จำเป็นต้องเรียนเสมอไป
อืม ไม่จำเป็นใช่ไหม
ดีไซน์ ดีไซน์ ดีไซน์เหมือนกับเราเองในชีวิตประจำวัน
อืม
ดีไซน์ถ้าแปลอีกความหมายหนึ่งคือการตัดสินใจการเลือก
อืม
แปลว่าทุกคน สร้างได้
มีสิทธิ์
ทุกคนสร้างได้
อืมอืมอืม
สร้างนิสัยในการรู้จักเลือก
อืมอืม
แต่ว่าต้องต้องมีหลักคิดที่ถูกต้องด้วย ไม่ใช่ว่า ฉันจะเป็นแบบนี้ฉันจะเลือกของฉันเองแบบนี้แล้วถือว่าถูกต้องไม่ใช่
อืม อืม
คำว่าคือหมายความว่าเหมือนกับแฟชั่น ทุกคนต้องยอมรับว่าดีไซน์ก็คือแฟชั่นส่วนหนึ่ง
โอเค อืมใช่
ทุกคนก็ตามเองได้ ไม่จำเป็นต้องเรียนใช่ไหมครับพี่
ฮะ
ก็รู้ว่า
ยิ่งเดี๋ยวนี้เปิดเว็บเปิดอินเทอร์เน็ตดู
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะ
เพราะงั้นเนี่ยก็เลือกให้ถูกต้องก็เลือกดีไซน์เหมือนกัน
โอเค
เพราะงั้นท่านเจ้าของผู้ประกอบการที่ยังไม่พร้อมในการที่จ้างนักออกแบบแต่ถ้าท่านเปิดดูสื่อหรืออะไรต่างๆแล้วรู้ว่าเขาต้องตลาดโลกต้องการอะไรอย่างไร
อืม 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 ดูเสื้อคนอื่นเขาทำยังไง
ฮะแต่เราอย่าไปทำเหมือนเขาเป๊ะ
อืม อืม
เราเอาเอาแค่ทิศทางเอาแค่วิธีการคิดของเขามาแล้วมาต่อยอดความคิดของเราเอง
อืมอืม อืม
ก็จะสร้างจุดเด่นของเรา
คืออย่างน้อยเรารู้ว่าเขาขายขายกันได้อย่างเพราะไอ้ทำเงี้ยแต่เราก็ไม่ไปลอกเขาเราก็ใส่ความคิดของเราไป
ครับครับ ครับ ครับ
แล้วพัฒนาได้
ครับแล้วไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย
อืม
พอเราเริ่มมีกำลังเราก็จ้างอาจจะจ้างนักออกแบบขึ้นมาเข้ามาช่วยเสริมตรงนี้
จ้าง อืม
หรือพอถึงจุดจุดหนึ่งท่านทำตรงนี้ไป ผู้ประกอบผู้ประกอบการการสั่งซื้อผู้นำเข้าหรืออะไรต่างๆเขาเห็นศักยภาพ
อืม
เขาก็จะเริ่มมาบอกเฮ้ยนั้นเอาแบบของไอมาทำให้กับยูด้วยได้ไหม
อืม
แต่เราก็บอกว่าเราทำผมก็ฝากเสริมว่าอย่าไปทำแค่ โอ อี เอ็ม บอกว่านั้นขอเป็น
อืม
co-branding ได้ไหม
อืม
เนี่ยฮะมันก็คือกระบวนการ
มันก็มีกระบวนการแต่ต้องตั้งหลักให้ดีครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกมากได้ความรู้มากเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ด้วยความยินดีด้วยความยินดีครับพี่พุ่มครับ
ครับนั่นก็คือคุณสมชายธนพลเกียรตินะครับนายกสมาคมผู้ผลิตผลิตภัณฑ์แนวดีไซน์สำหรับท่านผู้ชม ที่ติดตามรายการพาณิชย์สร้างสรรค์อย่าลืมนะครับรายการพาณิชย์สร้างสรรค์มีทุกวันแล้วก็จะนำเนื้อหาสาระดีๆอย่างนี้มานำเสนอกับท่านผู้ชมทั้งในขณะเดียวกันเรามีรายการคนไทยเข้มแข็งด้วยครับซึ่งจะเอาผู้ประกอบการมานั่งตัวจริงเสียงจริงมานั่งคุยกันเลยครับในเรื่องของการประกอบการต่างๆ การที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จและปัญหาอุปสรรคต่างๆด้วยติดตามทาง Commerce Channel ได้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมสุรนันท์เวชชาชีวะพร้อมทั้งคุณสมชายธนพลเกียรติขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ